สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ สิบห้า ตุลาคมเติมเงินเข้าบัตร ห้าร้อย ครับ เพิ่มกำลังซื้อข้อมูลยังไม่เปลี่ยนนะครับ คลิปนี้จะมาบอกวิธีเช็คยอดเงินว่าเงินเข้าหรือยัง ชมรายละเอียดครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอยืนยันข้อมูลนะครับ ข้อมูลถึงวันที่ สี่ ตุลาคม หกสาม เนี่ยยังไม่เปลี่ยนนะครับ วันเติมเงิน ห้าร้อย เพิ่มกำลังเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยังเป็นวันเดิมอยู่นะครับ ไม่ช้ากว่าวันที่ สิบห้า ตุลา ถ้าสามารถจ่ายได้เร็วกว่าวันที่ สิบห้า ที่ สิบห้า ตุลาเข้าบัตรนะครับ จะทำคลิปบอกอีกครั้งหนึ่ง แต่เบื้องต้นข้อมูลยังเป็น สิบห้า ตุลา ห้าร้อย นะครับ เดือนต่อไปก็เข้าวันที่ หนึ่ง พฤศจิกาและวันที่ หนึ่ง ธันวา โดยเข้า ห้าร้อย เมื่อบวกกับวงเงินเดิมที่เคยได้ ใครเคยได้ สองร้อย ก็จะเป็นเข้า เจ็ดร้อย ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกาเลย ใครเคยเข้า ใครเคยมีวงเงิน สามร้อย ก็จะกลายเป็น แปดร้อย หนึ่ง พฤศจิกานะครับ หนึ่ง ธันวาก็ทำนองเดียวกันนะครับ ทีนี้วิธีเช็คยอดเงิน สามารถเช็คยอดเงินได้ตั้งแต่ สิบสี่ ตุลาคม หลังเที่ยงคืนไป เช็คได้เลยครับ เพราะว่าเขาจะเติมให้ช่วงเที่ยงคืน หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับ สามารถกดโทรเช็คยอดเงินได้เลยนะครับ ว่าเงินมีเงินหรือยังนะครับ วิธีเช็คยอดเงินสามารถโทรเช็คได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เอาวิธีเลยนะครับ ยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็กดหมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วก็กดโทรออกครับ เมื่อโทรออกโทรติดแล้ว เมื่อโทรติดแล้วเขาก็จะพูดขึ้นมาด้วยระบบอัตโนมัติว่ายินดีต้อนรับสู่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เขาก็จะพูดอะไรไปของเขาก็แล้วแต่กดหนึ่งกดสองอะไรก็ว่ากันไป เรากดสามนะครับ กดสามเพื่อเช็คยอดนะครับ เสร็จแล้วก็ฟังฟังนิดหนึ่งเขาว่าอะไร เสร็จแล้วเราก็กดสอง เมื่อเรากดสองแล้ว ระบบเขาก็จะบอกให้กดหมายเลขสิบหกตัวหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม หรือ กดหมายเลขประชาชน สิบสาม หลักของเจ้าของบัตรตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เราก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเลือกกดเลข สิบหก ตัวหน้าบัตร ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม อย่างนี้ก็ได้ครับ เลข สิบหก สิบหก ตัวหน้าบัตรก็คือนี้ดูที่บัตรนะครับ เลข สิบหก ตัวตัวใหญ่ๆนะครับ กดเลข สิบหก ตัวหน้าบัตรตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม จากนั้นระบบก็จะบอกให้กดรหัส เอ ที เอ็ม คู่บัตร หก หลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เราก็กดรหัสบัตร เอ ที เอ็ม ของบัตรคนจนนี่แหละครับ กด หก ตัว ตามด้วยกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ จากนั้นระบบก็จะบอกอัตโนมัติอัตโนมัติว่าบัตรของเรานี่ มียุบวงเงินที่จะรูดสินค้าได้กี่บาท นะเหลือกี่บาทและใช้ได้กี่บาทตอนนี้นะครับนี่ก็คือวิธีกดเช็คยอดเงินนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมพอสมควรถ้าท่านดูคลิปแล้วไม่เข้าใจก็ดูหลายๆรอบดูหลายๆรอบจน พอเข้าใจวิธีแล้วก็ลองกดโทรเล่นดูนะครับ ถ้าไม่มีเงินเขาก็จะบอกว่าศูนย์บาทอะไรก็ว่ากันไปตอนนี้เพราะยังไม่มีเงินแต่ถ้าเงินเข้าหลังหกทุ่มของวันที่สิบสี่ตุลาเขานับเป็นวันที่สิบห้าแล้วมีเงินเข้าห้าร้อยเขาก็จะบอกว่ามีเงินวงเงินอยู่ห้าร้อยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีเช็ควงเงินรูดสินค้านะครับสามารถโทรเช็คได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ สวัสดีครับ